สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักของน้องบัวแก้วทุกๆคนนะคะ วันนี้น้องบัวแก้วก็มาในแนวหน้าสดอีกแล้วค่ะ ไม่ได้แต่งหน้าอีกแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกเนาะ ก็จะไปถ่ายคลิปที่ไหนก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปที่ไหนนะคะ แล้วก็วันนี้เนาะไม่ได้ไปถ่ายคลิปที่ไหน แต่น้องบัวแก้วก็จะมาถือโอกาส บอกว่าพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้น้องบัวแก้วจะลงอะไร แล้วน้องบัวแก้วก็จะมาขอขอบคุณแล้วก็เป็นแบบไหนแล้วก็อะไรยังไงนะคะ แล้วก็จะมีหัวข้อว่าทำไมแล้วก็อะไรยังไงอะไรแบบนี้เนาะก่อนอื่นนะคะ น้องบัวแก้วก็ต้องขอ บอกไว้ก่อนนะคะว่าเอ่อคลิปที่น้องบัวแก้วจะลงในพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นั่นเองนะคะ ก็จะมีหัวข้อในเรื่องที่ว่าพระที่เชียงตุงนะคะ กับที่ไทยแตกต่างกันตรงไหนแล้วไม่เหมือนกันยังไงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องบัวแก้วก็ต้องเอ่อขอบอกไว้นะคะว่า ถ้าน้องบัวแก้วนะคะเอ่อพูดหรือว่าพูดจาหรือว่าทำกิริยาหรือว่าใช้คำไม่เหมาะสมอะไรก็ต้องขอโทษแล้วก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ ก็เอ่อก็กลัวเนาะน้องแก้วก็มีความกลัวแล้วก็เอ่อรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ว่าน้องแก้วอาจจะเอ้ยอาจจะใช้คำผิดหรือเปล่า อาจจะแบบว่าเออยังไงอะเราใช้เอ่อคำพูดผิดหรือเปล่า แล้วเราอาจจะทำแบบกิริยาไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะก็น้องแก้วหัวข้อที่น้องแก้วได้เอาไปทำคลิปนั้นน้องแก้วก็จะมาบอกหัวข้อไว้ก่อนนะคะ แล้วพี่ๆอยากจะรู้หัวข้อไหนก็รอติดตามชมคลิปได้เลยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าหัวข้อดีเยอะมากดูสิคะ เยอะสุดๆเลย ไม่ใช่แค่นี้นะคะ ดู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 สิดูสิเยอะมาก หัวข้อเยอะมากน้องแก้วก็เลยต้องเขียนแล้วก็ไปถามเอานะคะ แล้วก็เอ่อแต่ละหัวข้อนั้นมันก็เป็นความรู้ที่ว่าเออเราเราเราอยากรู้เนาะเราก็เลยไปถามอะไรแบบนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแต่ละหัวข้อก็ไม่ได้อยู่ในคลิปเดียวกันด้วยนะคะ ก็หนึ่งหนึ่งคลิปเนี่ยก็อาจจะมีประมาณ ห้าถึงหก ข้อได้ทันทีนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมคลิปได้เลยนะคะ ก็จะเอ่อจะลงคลิปภายในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าไปเนาะก็รอติดตามชมคลิปได้เลยนะคะ ก็ คลิปหัวข้อนะคะ คลิปแรกที่น้องแก้วจะลงแล้วหัวข้อมันคือยังไงนะคะ นั่นก็คือ หัวข้อแรกๆของของของทั้งหมดนะคะ ทั้งคลิปเนี่ยเอาทั้งทั้งทั้งหลายๆคลิปที่น้องแก้วเขียนมาเนี่ยมันเกี่ยวกับพระที่เชียงตุง น้องแก้วก็จะมาเปรียบเทียบเช่นว่าพระที่เชียงตุงเอ่อ ไม่เหมือนที่ไทยตรงไหน แล้วเพราะอะไรแล้วทำไมอะไรแบบนี้นะคะ หัวข้อแรกที่ในคลิปแรกเนาะที่น้องแก้วถามนั่นก็คือพระที่เชียงตุงนะคะสวดมนต์ตอนเช้าตอนเย็นเหมือนที่ไทยไหมนะคะ ถ้าใครอยากรู้คำตอบก็ต้องรอชมคลิปนะคะ แล้วก็หัวข้อที่สองที่น้องแก้วถามไปนั่นก็คือ ตอนจะจะห่มผ้าเหลืองแรกๆตอนแรกๆเนาะตอนเราจะห่มผ้าเหลืองตอนเราจะบวชแรกๆนะคะเราจะมีอายุประมาณกี่ปีถึงกี่ปีถึงจะบวชได้อะไรแบบนี้นะคะแล้วข้อที่สามที่น้องแก้วได้ถามไปนั่นก็คือ แล้วอายุกี่ปีถึงจะเป็นพระได้นะคะตอนแรกเราเป็นเณรเนาะแล้วก็จะเป็นพระตอนอายุกี่ปีนะคะแล้วถ้าหากว่าเป็นพระแล้วเราจะต้องเป็นอะไรอีกบ้างนะคะถ้าใครอยากรู้ก็ลองรอชมคลิปนะคะสำหรับพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็หัวข้อเอ่อข้อที่สี่ที่น้องแก้วได้ถามไปนั่นก็คือแล้วถ้าเราเป็นถึง เอ่อถ้าหากว่าทางไทยก็จะเป็นว่าพระอาจารย์หรือว่าท่านมหานะคะถ้าเชียงตุงก็จะเป็นว่าเอ่อซิตี้หรือครูวานะคะถ้าเราเป็นถึงเอ่อได้อยู่ดูอยู่ในขั้นตอนถึงว่าเราเป็นชื่อถึงขนาดนั้นเราจะสามารถสึกได้ไหมนะคะก็มีคำตอบให้ที่ในคลิปนะคะก็รอติดตามชมในคลิปได้เลยนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะแล้วก็หัวข้อที่น้องแก้วได้ถามไปอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือพระที่เชียงตุงนะคะ ส่วนมากเรียนหนังสือภาษาอะไรบ้างนะคะไทยขืนไทยพม่าอังกฤษแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างเลยเนาะก็เป็นภาษาอะไรบ้างก็ถ้าอยากจะรู้ก็ชมคลิปอีกเช่นเคยค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะที่ในคลิปแรกเนาะน้องจะมีหกคำถามนะคะแล้วพระที่เชียงตุงไปเรียนโรงเรียนในรัฐบาลได้หรือไม่นะคะเช่นว่าเออแบบว่าเราที่ที่ไทยเนาะเห็นแต่ว่าเขาเรียนแต่ในวัดนะคะแต่ที่เชียงตุงล่ะเขาสามารถไปเรียนโรงเรียนรัฐบาลกับเออเด็กๆที่เขาไปเรียนได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะถ้าใครอยากจะรู้ก็สามารถติดตามชมคลิปได้เลยนะคะหกข้อนี้ก็จะอยู่ในคลิปแรกนะคะก็จะลงภายในวันพรุ่งนี้นะคะก็รอติดตามชมคลิปได้เลยนะคะถ้าใครอยากรู้คำตอบเนาะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเออเราอยากรู้แล้วก็เออแตกต่างกันตรงไหนแล้วก็แบบไหนแล้วเออแตกต่างกันยังไงที่ไทยกับที่เชียงตุงเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็ คลิปที่สองนะคะที่น้องแก้วได้ถ่ายทำไปแล้วเนาะก็จะไปหัวข้อที่ว่าพระที่เชียงตุงนะคะส่วนมากนะคะเขาเรียนภาษาอะไร มากที่สุดพระนะคะพระเรียนภาษาอะไรมากที่สุดไทยขืนไทยพม่าอังกฤษแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างเลยคือภาษาอะไรล่ะที่พระที่เชียงตุงเขาเรียนมากที่สุดแล้วก็จำเป็นสำหรับพระที่เชียงตุงมากที่สุดนั่นเองค่ะก็มีคำตอบให้แล้วในคลิปนะคะสามารถติดตามชมคลิปได้เลยนะคะ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่สองเนาะที่น้องแก้วได้ถ่ายทำไปนะคะก็อาจจะลงประมาณตอนเย็นๆวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นได้ค่ะแล้วก็ข้อที่สองที่น้องแก้วได้เอ่อ จะบอกยังไงได้ถ่ายทำไปแล้วเนาะที่เชียงตุงนะคะมีเรียนชั้นมหาเหมือนที่ไทยไหมนะคะเพราะว่าที่ไทยเขาจะมีเรียนชั้นมหาชั้นด็อกเตอร์เนาะแล้วที่เชียงตุงล่ะมีเรียนแบบนั้นไหมนะคะก็มีคำตอบให้ในคลิปแล้วนะคะก็สามารถติดตามชมคลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวเออ เดี๋ยวถ้าหากว่ามันมันมันยังไง กลัวว่าจะ ติดตามไม่ทันเดี๋ยวน้องจะทำเอ่อ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ให้ก็ได้นะคะคลิปแรกตะกี้น้องจะทำ อี พี หนึ่งนะคะคลิปตอนตอนนี้นะคะที่น้องแก้วอ่านขั้นตอนเนี่ยก็จะเป็น อี พี สอง ก็อาจจะเป็นได้นะคะแล้ว ข้อที่สามที่น้องแก้วได้ถามไปนั่นก็คือแล้วที่เชียงตุงนะคะมีนักเอ่อมี มีหนังสือออกอะไรอะที่แล้วที่เชียงตุง มีเรียน ชั้น มีเรียนชั้นอะไรบ้างเราเรียนหนังสือเนาะที่เชียงตุงมีเรียนชั้นอะไรถึงอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะแล้วที่เชียงตุงนะคะข้อที่สี่เนาะที่น้องแก้วได้ถามไปในคลิปนั่นก็คือแล้วถ้าเรียนหนังสือที่เชียงตุงจบทุกชั้นแล้วเราจะเอาเอ่ออะไรแล้วเราจะไปเป็นครูหรือว่าเอาเอาการศึกษาตรงเนี้ยไป ไปไปสมัครงานได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะก็มีคำตอบให้ในคลิปแล้วนะคะแล้วก็ คำตอบเอ่อคำถามต่อไปเนาะที่น้องแก้วได้เอ่อได้ถามไปในคลิปนะคะแล้วก็คือแล้วโรงเรียนที่เชียงตุงนะคะถ้านักเรียนเรียนดีหรือว่าถ้าเราเป็นนักเรียนดีเด่นหรือว่านักเรียนที่เออได้อันดับหนึ่งตลอดเวลาอะไรแบบนี้เนาะเราจะมีทุนการศึกษาให้ไปต่อเรียนเมืองนอกเหมือนที่ไทยไหมนะคะก็อันนี้ก็มีคำตอบอยู่ในคลิปแล้วนะคะก็สามารถไปชมคลิปได้เลยชมคลิปได้เลยนะคะก็อันนี้จะเป็น อี พี สอง นั่นเองค่ะที่น้องแก้วจะตั้ง อี พี หนึ่ง อี พี สอง ขึ้นมาให้พี่ๆได้ติดตามได้ง่ายเนาะอันถ้าหากว่าน้องตั้งแค่ชื่อเนี่ยมันก็จะติดตามได้ยากใช่ไหมคะอันนี้น้องแก้วก็จะตั้งเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง ให้นะคะก็จะได้ติดตามได้ง่ายนั่นเองค่ะแล้วคำถามที่น้องถามในคลิปอีกอีกอีกข้อหนึ่งนะคะนั่นก็คือแล้วพระที่เชียงตุงเวลาเรียนหนังสือเขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมนะคะ ที่ไทยมีไหมคะแบบว่าเออเรามีค่าใช้จ่ายในการเรียนหนังสืออะไรไหมอะไรแบบนี้นะคะก็มีคำตอบให้ในคลิปหมดแล้วนะคะเอ่อหกข้อที่น้องแก้วถามมาเอาบอกมาในตอนนี้เนาะก็จะเป็น อี พี สอง นะคะหกข้อแรกตะกี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่ง นะคะแล้วต่อไปก็จะเป็น อี พี สาม ค่ะที่น้องแก้วจะตั้งให้พี่ๆทุกคนนะคะก็มีหลายคลิปมากเลยนะคะก็ อี พี สาม นะคะหัวข้อแรกที่น้องแก้วได้ถามไปในคลิปนั่นก็คือทำไมพระที่เชียงตุงถึงไม่บิณฑบาตไม่บิณฑบาตแล้วจะเอาอะไรฉันหรือว่าเอาอะไรกินนั่นเองค่ะก็มีคำตอบให้ในคลิปแล้วแล้วก็อธิบายแบบยาวมากเลยนะคะถ้าใครอยากรู้ก็สามารถเข้าไปติดตามชมใน อี พี สาม ได้เลยนะคะก็อาจจะลงช้านิดนึงแต่ว่าก็ลงแน่นอนค่ะก็รอติดตามได้เลยนะคะแล้วข้อที่สองน้องแก้วที่ได้ถามไปนะคะเวลาเขาเอาของมามาเจนหรือว่ามาถวายเนาะก็ ทำไมถึงไม่มีผ้าเหลืองมาลองนะคะทั้งๆที่ไทยเขามีผ้าเหลืองมาลองมาลองก่อนที่จะเอออะไรเขาจะมีผ้าเหลืองมาวางแล้วก็เอาของมาวางบนผ้าเหลืองแล้วก็เออให้พรอะไรแบบนี้นะคะทำไมที่เชียงตุงไม่มีแบบนั้นอะไรแบบนี้ค่ะแล้วข้อที่สามที่เราแก้วถามไปในคลิป อี พี สาม นะคะนั่นก็คือ ทำไมพระที่เชียงตุงถึงจับมือผู้หญิง ผูกแขนนะคะ ผูกแขน จับมือหรือผูกแขนผู้หญิงได้นะคะ อันนี้ก็มีคำตอบให้แล้วนะคะ แล้วก็คำถามคำที่สี่นั่นก็คือทำไมพระที่เชียงตุงถึงอยู่ใกล้ผู้หญิง ได้หรือว่ายืนถ่ายรูปกับผู้หญิงอะเออยืนยืนใกล้ๆผู้หญิงแล้วก็ถ่ายรูปกับผู้หญิงได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีคำตอบให้ในคลิปแล้วค่ะ แล้วข้อที่ห้าที่น้องแก้วได้ถามไปนั่นคือ ที่เชียงตุงนะคะ มีเหล็กวัดเด็กวัดนะคะ เด็กวัดเหมือนที่ไทยไหมเพราะว่าที่ไทยนี่เราจะเห็นว่าเออมีเด็กวัดไปเออเวลาไปบิณฑบาตก็จะตามไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วที่เชียงตุงล่ะมีเด็กวัดแบบนั้นไหมนะคะ แล้วคำถามที่หกที่น้องแก้วได้ถามไปนั่นก็คือ ที่เชียงตุงมีสัปเหร่อเหมือนที่ไทยไหมเพราะว่าเราจะมีทั้งสัปเหร่อแล้วก็เด็กวัดนะคะ ที่ในวัดเนาะแล้วจะมีมีสัปเหร่อเหมือนที่ไทยไหมนะคะ อันนี้ก็คือ คำถามที่น้องแก้วได้ถามไปนะคะน้องแก้วก็จะตั้งเป็น อี บี สาม ให้พี่ทุกคนนะคะ แล้วก็จะมาต่อด้วย อี บี สี่ ค่ะ พระที่เชียงตุงนะคะ กับพระที่ไทยนะคะเออวันพระเนาะวันพระที่เชียงตุงกับวันพระที่ไทยนั้นตรงกันไหมแล้วก็เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราจะเห็นว่าเออวันพระที่เชียงตุงวันนี้ แล้ววันพระที่ไทยจะเป็นพรุ่งนี้อะไรแบบนี้เนาะเราก็จะเออเห็นได้ว่ามันแตกต่างกันมากเลยแล้วเป็นเพราะอะไรแล้วก็ยังไงแล้วมันตรงกันจริง ๆ หรือไม่แล้วทำไมอะไรยังไงก็จะมีในคลิปนะคะคำตอบอยู่ในคลิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อี บี สี่ เนาะ ใช่แล้วใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ อี บี สี่ ค่ะ อี บี สี่ นะคะ อยู่ในคลิปที่ อี บี สี่ ค่ะ แล้วก็ คำถามที่สองน้องบัวแก้วได้ถามไปในคลิป อี บี สี่ นะคะ นั่นก็คือในพรรษา วันพระสิบห้าค่ำนะคะ ที่ไทยพระต้องไปขึ้นสิมขึ้นสิมเหมือนที่เชียงตุงไหมขึ้นสิมคืออะไร แล้วก็ทำไมแล้วยังไงก็มีคำตอบให้ในคลิปแล้วนะคะ ก็ไปติดตามชมได้เลยนะคะ แล้วก็คำ คำที่สามที่น้องบัวแก้วได้ถามไปเนาะคำว่าไปขึ้นสิมมีความหมายว่าอะไรนะคะ แล้วทำไมถึงต้องไปทุกๆวันพระสิบห้าค่ำนะคะ ก็มีคำตอบให้ในคลิปแล้วค่ะ แล้วก็ข้อที่สี่ที่น้องแก้วได้ถามไปแล้วก็คือ แล้ววันพระที่ไทยกับวันพระที่เชียงตุงตรงกันไหมอันนี้คือถามข้อแรกไปแล้วเนาะแล้วก็ห้านะคะน้องแก้วก็ได้ถามไปในคลิปว่า ในพรรษานะคะจะต้องไปบิณฑบาตไหมแล้วถ้าหากว่าเป็นวันพระล่ะจะ จะจะไปบินเอ่อจะต้องไปบิณฑบาตหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในคลิป อี บี อี บี สี่ นะคะ ก็สามารถรอติดตามคำตอบได้เลยนะคะใน อี บี สี่ นะคะ แล้วก็มาต่อด้วย อี บี ห้า ค่ะ ข้อที่หนึ่งที่น้องแก้วได้ถามไปใน อี บี ห้า นั่นก็คือพระที่เชียงตุงมีใบสุทธิเหมือนที่ไทยไหม แล้วถ้าหากว่าเราจะเดินทางไปประเทศอื่นล่ะ เราจะต้องทำแบบไหนนะคะ แล้วข้อที่สองที่น้องแก้วได้ถามไปนั่นก็คือในพรรษานะคะ พระสามารถไปเที่ยวหรือไปทำธุระต่างประเทศได้หรือเปล่า แล้วเวลาไปต่างประเทศจะไปพักที่ไหนไปพักที่วัดหรือว่าไปพักที่โรงแรมนะคะ ก็มีคำตอบให้แล้วที่ในคลิปนะคะ แล้วก็ในพรรษาพระสามารถกลับไป เอ่อกลับไปเนาะกลับไปหา กลับไปกลับไปหาหรือไปไปเยี่ยมนะคะพ่อแม่พี่น้องได้หรือไม่นะคะแล้วก็ข้อที่สี่ก็คือในพรรษาพระสามารถร่วมร่วมวงทานข้าวกับพ่อแม่พี่น้องที่บ้านได้หรือไม่นะคะแล้วก็ข้อที่ห้านั่นคือแล้วในพรรษาเดินทางไปต่างประเทศ เกินเจ็ดวันได้เอ่อเกินเจ็ดวันหรือเลยวันพระได้หรือไม่นะคะแล้วข้อที่หกนั่นก็คือแล้วในพรรษาพระกลับไปกลับไปนอนเนาะกลับไปนอนที่บ้านเอ่อกลับไปนอนที่บ้านหรือว่าเวลาที่พ่อแม่เราป่วยเนาะเราก็กลับต้องกลับไปเยี่ยมพ่อแม่แล้วก็อาจจะได้ไปต้องไปค้างที่บ้านพ่อแม่อะไรแบบนี้นะคะก็จะสามารถทำได้หรือไม่นะคะก็มีคำตอบให้แล้วในคลิปนะคะก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม เอ่อ ใน อี พี ห้าเนาะเอ่อหกข้อที่น้องแก้วพูดมาตะกี้ก็จะเป็นอยู่ใน อี พี ห้านะคะ อี พี ห้าก็ยังจะมีอีกด้วยมีอีกนะคะ พาไปเดินบินทบาไปไปเดินเนาะไปเดินซื้อของ ที่ในตลาดหรือในห้างได้หรือไม่นะคะแล้วก็ พาไป ไปไปทานข้าวที่ในตลาดหรือในห้างได้หรือไม่นะคะแล้วก็ แล้วพาไปเดินบิณฑบาตในตลาดหรือตามห้างต่างๆได้หรือไม่นะคะแล้วก็พระสามารถขึ้นแท็กซี่หรือว่ารถตุ๊กๆหรือว่ารถเมล์ได้หรือไม่นะคะแล้วก็ มีคำถามประมาณนี้นะคะก็คือคำถามที่ยาวมากที่สุดเลยแล้วก็ อีกคำถามหนึ่งก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็น อี พี หก ก็อาจจะเป็นได้นะคะก็ ในคลิปนั้นก็จะถามคำถามในเรื่องกับที่ว่า หัวข้อนะคะน้องแก้วน้องแก้วตั้งหัวข้อขึ้นมาเลยทันทีหนึ่งหัวข้อนะคะนั่นก็คือ ในหัวข้อที่ว่าวัดป่าแดงค่ะวัดป่าแดงเชียงตุงเมืองยางแล้วก็เมืองไทยนะคะทำไมมีชื่อวัดป่าแดงเหมือนกันนะคะเป็นเพราะอะไรแล้วก็ยังไงแล้วที่ไหนใหญ่กว่ากันแล้วที่ไหนมีเณรมากกว่ากันแล้วที่ไหน เออจะบอกว่า แต่ละที่เนาะมีเจ้าอาวาสชื่อว่าอะไรแล้วที่ที่ที่ตรงนั้นเนี่ยเออเขาเรียนหนังสืออะไรบ้างแล้วเป็นเพราะอะไรอะไรยังไงก็จะมีอยู่ในคลิปนั่นเองนะคะก็สามารถติดตามชมคลิปได้เลยนะคะก็จะมี ห้าถึงหก คลิปด้วยกันนะคะก็ในหัวข้อที่ว่าพระเชียงตุงกับพระที่ไทยแตกต่างกันยังไงและเพราะอะไรแล้วก็เป็นคำตอบที่เราก็อยากรู้เช่นกันนะคะก็จะมาตอบให้ในคลิปทุกๆคลิป อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า นะคะแล้วก็อาจจะมี อี พี หก ก็ได้ก็อาจจะเป็นได้นะคะก็รอติดตามชมคลิปได้เลยค่ะก็สำหรับเอ่อทุกๆคลิปที่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี ห้า นะคะ อี พี สอง เอ่อ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี ห้า อี พี หก นะคะน้องแก้วก็ต้องเอ่อในคลิปในคลิปนั้นๆนะคะน้องแก้วก็ไม่ได้กล่าวไม่ได้กล่าวความเอ่อไม่ได้กล่าวคำขอบคุณผู้ที่ให้ความรู้และก็ผู้ที่ตอบคำถามน้องบัวแก้วเลยนะคะน้องบัวแก้วก็จะมาบอกว่าเอ่อขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอขอบคุณพระมหาแก้วไผ่วัดสามัคคีสวนดอกนะคะนั่นก็คือครูใหญ่ที่เคยสอน หนังสือน้องบัวแก้วมาโดยตลอดแล้วก็ทำให้น้องบัวแก้วได้เป็นครูได้เป็นยูทูบเบอร์ในถึงในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกว่าน้องบัวแก้วจะลงคลิปเนี่ยเออเป็นยังไงแล้วก็เออเป็นแบบไหนแล้วก็น้องบัวแก้วก็จะมาบอกว่าน้องบัวแก้วต้องขอเออขอผักไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าน้องแก้วถ้าหากว่าน้องแก้วเนาะเออน้องแก้วไม่ค่อยมั่นใจในในในคลิปนั้นๆนะคะ ว่าน้องแก้วก็อาจจะทำเอออาจจะพูดแล้วก็อาจจะใช้วาจาผิดก็อาจจะเป็นได้นะคะน้องแก้วก็เลยเออมีความหวั่นใจแล้วก็คิดว่าเอ้ยทำทำคลิปออกมาแล้วก็เออเตือนพี่ๆไว้ก่อนดีกว่า หรือว่าบอกพี่ๆไว้ก่อนดีกว่าว่าเอ้ยเราอาจจะทำเออพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยทันทีก็จะดีที่สุดอะไรแบบนี้นะคะน้องแก้วก็เลยเลือกที่จะมาทำคลิปที่บอกว่าเออน้องแก้วก็อาจจะทำเอออาจจะพูดหรือว่าใช้วาจาหรือว่ากิริยาอะไรผิดไปน้องแก้วก็ต้องขอโทษแล้วก็ต้องขออภัยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วในคลิปนั้นน้องแก้วก็ไม่ได้ขอบคุณเอ่อพระอาจารย์เลยนะคะ หรือว่าท่านมหาเลยนะคะน้องแก้วก็เลยมาขอบคุณในคลิปนี้แทนนะคะ ก็ขอขอบคุณมากมากเลย แล้วก็ขอบคุณจากใจน้องแก้วเลยค่ะ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้รอติดตามชมคลิปกันได้เลยนะคะ